สวัสดีครับคุณลูกค้าและ FC ผู้ติดตามช่อง TheTooK ToYoTA ทุกท่านครับ กลับมาพบกับเซลตุ๊กกันอีกครั้งนะฮะ ในคลิปนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นคลิปเร่งด่วนเลยนะครับ คลิปด่วนงานด่วน <laughs> พอดีมีรถเปิดตัวเปิดราคาในวันนี้แบบเงียบๆ อารมณ์แบบซุ่มเงียบ <laughs> นะครับ นั่นก็คือเจ้า FORTUNER LEADER S นั่นเองนะครับ หลายๆท่านน่าจะเห็นภาพจากปกคลิปแล้วล่ะว่าวันนี้เราจะมาคุยกัน เกี่ยวกับรถยนต์รุ่นไหนนะครับ นะฮะวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับ FORTUNER LEADER S นะครับ เป็นตัวรุ่นย่อยตัวเริ่มต้น รุ่นย่อยใหม่เลยของ FORTUNER นะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้ของเดิมเนี่ย FORTUNER ตัวเริ่มต้นเนี่ยก็คือจะเป็นตัวรุ่นย่อย LEADER G ซึ่งราคาอยู่ที่ 1,400,000 บาทนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าอย่างที่ผมเคยทำคลิปรีวิวไปเนี่ย ตอนที่ FORTUNER ตัวโฉมเนี่ยนะ เปิดตัวครั้งแรกตอนปี 2015 เนี่ย ราคาเปิดตัวเนี่ยจะอยู่ประมาณ1,299,000ประมาณเนี่ยประมาณล้านสองปลายๆกับ1.3 ล้านประมาณเนี่ยนะครับ แต่ทีนี้ ในปี 2024 ช่วงปลายปีก่อนที่จะมีงาน Motor Expo ไม่กี่เดือนเนี่ยประมาณช่วงปลายเดือนพฤศจิกาเนี่ยครับปลายเดือนเนี้ยนะฮะเพราะว่าคลิปนี้เราถ่ายทำกันวันที่ 1 พฤศจิกาเลย ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะออนเมื่อไหร่ แต่เดี๋ยวผมจะพยายามเร่งออนให้ได้ไวที่สุด เพราะว่าในคลิปนี้นะครับผมจะมาสรุปในเรื่องของสเปคคร่าวๆของตัว FORTUNER รุ่นย่อย LEADER S นะครับ ซึ่งราคาเนี่ยเปิดตัวมาแล้ว ราคาจะอยู่ที่ 1,239,000 บาทนะฮะ สีเนี่ยทางเลือกสีเขาจะมีอยู่ 3 สีด้วยกันนะครับ นั่นก็คือสีขาวมุก สีดำ แล้วก็สีเงิน ซึ่งสีขาวมุกก็จะต้องเพิ่มค่าสี 12,000 บาทตามราคาของ FORTUNER นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดเรื่องของออปชันกันเลยดีกว่านะครับ ในส่วนของออปชันถ้าเราเทียบกับตัว LEADER G นะฮะ ตัว LEADER S ราคาจะถูกกว่า LEADER G เนี่ยอยู่ที่ 161,000 บาทนะครับ เพราะว่าตัว LEADER G เนี่ยราคาค่าตัวจะอยู่ที่ 1,400,000 บาทนั่นเองนะครับ ถือว่าราคาถูกลงมาก็ประมาณ 160,000นะฮะ ทีนี้ออปชันอะไรที่มันหายไปบ้าง ถ้าเรามาเทียบกับตัวเริ่มต้น LEADER G เดิมนะครับ อันดับแรกเลยเรามาดูกันที่ภายนอกก่อน ภายนอกเท่าที่ผมดูจากรูปแล้วก็ผมไป โหลดไฟล์โบชัวแล้วก็มาเทียบตารางเทียบสเปคดูนะครับ ภายนอกสิ่งที่จะหายไปก็คือในส่วนของตัวชุดราวหลังคา ไอตัวชุดราวหลังคาด้านบนนะครับ ตัวรุ่นย่อย LEADER S ไม่มี นะครับผม ทีนี้ในส่วนของล้อ ล้อนี่จะเห็นชัดเลย ก็คือตัวล้อเนี่ยขนาดตัวล้อจะลดไซส์ลงมา จาก 18 ในรุ่น LEADER G จะเหลือไซส์อยู่ที่ 17 นิ้วนะครับ ขนาดยางจะอยู่ที่ 265 65 R17 แล้วก็ในส่วนของล้ออะไหล่เนี่ย ก็จะไม่ใช่ล้ออะไหล่ที่เป็นล้ออลลอย ล้ออะไหล่จะเป็นล้ออะไหล่กระทะเหล็กนะครับ ลายล้อถ้าเราดูจากลายล้อจากรูปภาพของ TOYOTA นะครับ ที่เขาลงไว้เนี่ยในส่วนของตัว LEADER S เนี่ยเท่าที่ผมดูนะ ลายมันจะไปคล้ายกับ ตัวเขาเรียกว่าตัว Smart Cab Prerunner เหมือนกัน Smart Cab Prerunner ในเกรดรุ่นที่เป็นล้อขอบ 17 นะครับ ที่เป็นเกรดรุ่น Entry เกรดรุ่น Mid อ่ะ หรือถ้าเป็นตัวล้อตัว Double Cab Prerunner 4ประตูยกสูงก็จะเป็นล้อลายเกรดรุ่น Entry นะครับ ลายนั้นเอาจริงๆผมว่ามันก็สวยนะ ลายมันดูแบบผมว่ามันก็ดูเข้ากับลายรถ SUV อ่ะ อารมณ์คล้ายๆเหมือนพวก Land Cruiser ในต่างประเทศที่เขาใช้ล้อลายนี้ก็มีบางประเทศนะที่เขาใช้ล้อลายนี้นะฮะ ทีนี้ในส่วนของตัว อีกจุดหนึ่งที่แตกต่างกันก็คือในเรื่องของตัวมือจับประตู เพราะว่าตัวมือจับประตูอะครับของรุ่นย่อย LEADER G เนี่ยจะเป็นชิ้นงานโครเมียมถูกไหม แต่พอเป็นรุ่นย่อย LEADER S เนี่ยอันนี้เขาจะเป็นชิ้นงานสีเดียวกับตัวรถแล้ว มันก็มีข้อดีข้อเสีย บางคนชอบโครเมียมไงบางคนออกรถสีดำอยากได้โครเมียมตัดกับตัวรถสีดำใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ชอบแต่งรถสไตล์แบบดุๆอ่ะ สีดำมือจับสีดำ มันก็จะดูดุ ดูเรียบไปกับตัวรถ อารมณ์คล้ายๆเหมือนตัว FORTUNER GR Sport ที่มือจับประตูเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ถูกไหมครับ ทีเนี้ยคนสายแต่งอ่ะ ผมว่าน่าจะชอบ น่าจะถูกใจนะฮะ ทีนี้ ถัดมาเรามาดูอีกจุดหนึ่งที่จะไม่มีก็คือในเรื่องของเซ็นเซอร์กะระยะรอบคันไม่มีในตัว LEADER S นะครับ แล้วก็ในส่วนของระบบแจ้งเตือนมุมอับด้านข้าง Blind Spot Rear Cross Traffic Alert อันนี้จะไม่มีนะ แล้วก็จุดที่จะหายไปอีกจุดหนึ่งก็คือในส่วนของระบบแจ้งเตือนแรงดันลมยางนะ ตัวนี้ก็จะไม่มีในตัวรุ่นย่อย LEADER S นะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของรายละเอียดการตกแต่งภายในกันดีกว่า ในส่วนของภายในสิ่งที่จะหายไปเลยอันดับแรกเลยนะครับ ก็คือในส่วนของเบาะ เบาะเนี่ยจะเป็นเบาะผ้าและจะไม่ใช่เบาะหนัง เพราะว่าตัว LEADER G เป็นเบาะหนังใช่ไหมแต่พอเป็นตัวรุ่นย่อย LEADER S เนี่ยก็จะเป็นเบาะผ้า ผมว่า feel เบาะผ้าน่าจะ feel คล้ายๆกับเบาะของ Revo น่าจะประมาณนั้นที่เขาเขียนในสเปคที่ลงไว้ก็คือเบาะวัสดุเป็นผ้าคุณภาพสูงอะไรเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นสเปคเดียวกันนะครับ น่าจะเป็นสเปคเดียวกัน แล้วก็ในส่วนของ trim การตกแต่งต่างๆ เนี่ย ก็อะไรก็ตามที่เป็นสีดำเงา ก็จะ drop มาเป็นสีดำด้านอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ในส่วนของ เขาเรียกว่าบางจุดที่มีหุ้มหนังก็อาจจะไม่ได้หุ้มหนังมานะฮะ อย่างเช่นตัวเขาเรียกว่าตัวพวงมาลัยของตัว LEADER G เนี่ยจะเป็นวัสดุหุ้มหนังใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวเนี้ยทั้งตัวพวงมาลัยหัวเกียร์แล้วก็ตัวเบรกมือเนี่ย เบรกมือดึงแก๊กที่แซวๆกันเนี่ยก็จะเป็นวัสดุยูรีเทน นะฮะจะไม่ได้หุ้มหนังมา แล้วก็ในส่วนของตัวช่องกล่องเก็บของ อันนี้จะเป็นแบบ จุดที่ผมว่ามันโอเคชื่นชอบในส่วนของตัว FORTUNER ก็คือไอตัวฝาปิดไอตัวกล่อง Cool Box นะครับที่เขาจะมีหุ้มหนังใช่ไหมตัว LEADER S จะไม่มีหุ้มหนังมานะครับแล้วก็ในส่วนของ Cool Box ในรุ่น LEADER S ไม่มีนะ ทำไมไม่ให้มา <laughs> อ่ะก็ว่ากันไปไม่มีไม่เป็นไรนะครับเน้นทำราคาคันนี้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของอีกจุดหนึ่งระบบที่จะหายไปก็คือในเรื่องของระบบเตือนการโจรกรรม อันนี้ผมงงอะสัญญาณการขโมยระบบแจ้งเตือนการโจรกรรม TDS เนี่ย ตัดออก นะครับตัดออกแล้วก็ในส่วนของตัวกุญแจกุญแจก็มีการปรับเปลี่ยนนะจะไม่ใช่ระบบแบบ push start แล้วนะกุญแจจะไม่ใช่ทรงเหลี่ยมๆสี่เหลี่ยมแล้วก็ใช้ในเรื่องของการกด start นะครับตัวนี้จะเป็นกุญแจแบบ Jack Knife Key ก็คงอารมณ์เดียวเหมือนตัว Hilux Revo แหละแล้วก็ บิด start เอานะครับผม มีอะไรอีกล่ะเท่าที่ผมดูสรุปคร่าวๆหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับจุดที่จะหายไปเนี่ยหลักๆเท่าที่ผมดูภายนอกก็สรุปคร่าวๆเลยก็คือจะเป็นเรื่องของไซส์ขนาดล้อจาก 18 เหลือ 17จากในส่วนของมือจับที่เป็นโครเมียมก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวระบบแจ้งเตือนมุมอับด้านข้าง Blind Spot แล้วก็ Rear Cross Traffic Alert อันนี้ไม่มีนะฮะเซ็นเซอร์กะระยะรอบคันไม่มีแต่อย่างน้อยก็ยังมีไฟตัดหมอกมาให้อันนี้ยังโอเคแล้วก็ไฟหน้าไฟท้ายก็ยังคงเป็น pattern เดียวกันกับตัวรุ่นย่อย Leader รุ่นอื่นๆนะไม่ว่าจะ G หรือจะ V นะครับ ในส่วนของลูกค้าที่สอบถามกันมาว่ารุ่นนี้มี Cruise Control ไหมในเมื่อรุ่น LEADER G ยังไม่มีระบบ Cruise Control เท่ากับว่าตัว LEADER S ยังไงก็ไม่มี Cruise Control มาแน่นอนนะครับ แล้วก็ทีมการตกแต่งภายในเท่าที่ผมดูเนี่ยอะไรก็ตามที่มันเป็นชิ้นงานแบบหุ้มหนังอ่ะก็จะ drop มาเป็นในส่วนของชิ้นงานที่เป็นวัสดุยูรีเทนนะครับแล้วก็อะไรก็ตามที่เป็นแบบพรีเมียมดำเงาลายมงลายไม้อะไรพวกเนี้ยก็อาจจะ drop มาเป็นชิ้นงานที่เป็นพลาสติกสีดำด้านธรรมดาทั่วไปนะครับแต่อย่างน้อย หน้าจอเครื่องเล่นยังเป็นไซส์ขนาด 8 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto อยู่แล้วก็ในส่วนของตัวที่เขาเรียกว่า Air ยังเป็น Air Auto อยู่ยังไม่ใช่แบบลูกบิดนะโอ้โหถ้าเป็นลูกบิดเนี่ย <laughs> หัวจะปวดเลยนะครับถ้าให้ Air แบบ Air ธรรมดาลูกบิดเนี่ยผมว่าราคาต้องแค่1,100,000อ่ะหรือล้านถ้วนเลยอ่ะถ้าคุณทำราคาจัดออปชั่นอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ยังดีแอร์ยังเป็น Air Auto แล้วก็ หน้าจอเครื่องเล่นยังมีมาให้ยังมีกล้องมองหลังมาให้นะครับถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้มีในส่วนของ ตัวสัญญาณกะระยะรอบคันนะครับแต่ก็ยังมีตัวกล้องมองหลังมาให้อันนี้ก็ถือว่าอ่ะมันก็ยังเพียงพอต่อการใช้งานอยู่ในส่วนของระบบความปลอดภัยนะครับก็ยังคงได้ในส่วนของถุงลมนิรภัยรอบคันนะฮะ7ตำแหน่งนะครับแล้วก็ยังได้ในส่วนของระบบเบรกป้องกันล้อล็อก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบเสริมแรงเบรก BA นะครับแล้วก็ในส่วนของระบบช่วยเหลือควบคุมการทรงตัว VSC ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี TRC ระบบควบคุมการส่ายของส่วนพ่วงท้าย TSC Trailer Sway Control นี่ก็ยังมีนะครับยังเหมือนรุ่นย่อยอื่นๆนะครับแล้วก็ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HAC อะไรพวกนี้ยังมีอยู่นะครับก็ถือว่ายังโอเคที่เขายังคงให้ในส่วนของระบบความปลอดภัยมาอยู่ในส่วนของระบบเครื่องยนต์นะครับตัวเครื่องยนต์ยังคงเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.4 ลิตรนะครับรหัส 2GDFTV นะครับพละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 150 แรงม้าเหมือนเดิม torque แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรเหมือนเดิมยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับผมจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดเหมือนเดิมแต่จุดที่จะหายไปนะครับนั่นก็คือในตัวรุ่นย่อย LEADER S จะไม่มี Paddle Shift นะครับเพราะว่า ตัวรุ่นย่อย LEADER G จะมีในส่วนของตัว Paddle Shift เปลี่ยนเกียร์ได้ที่พวงมาลัยนะครับ ของตัว LEADER S จะมีแค่ตัวเขาเรียกว่าปรับโหมด Manual Sequential เนี่ยที่เฉพาะตรงบริเวณตำแหน่งฐานเกียร์เท่านั้นนะครับผม ความจุถังน้ำมัน 80 ลิตรเหมือนเดิม เอาไว้ง่าย มันก็คือตัวรถ FORTUNER ที่เน้นตัดออปชันอะไรที่เขามองว่ามันไม่จำเป็นต่อการใช้งาน แล้วก็พยายามทำราคาให้มันเข้าถึงได้ง่ายมากที่สุดนั่นเองนะครับผม ทีนี้เรามาสรุปกันว่า ตัว FORTUNER รุ่น LEADER S เนี่ยเขาทำมาเพื่ออะไรนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าด้วยความที่ว่าตัวโมเดลนี้มันเป็นโมเดลเขาเรียกว่าโมเดลปลายโมเดลละนะครับ เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยมันปีที่ 9 ของโมเดลนี้นะตัวแชสซีแพลตฟอร์มเนี้ย ทีเนี้ย FORTUNER เนี่ยกระบะกับ FORTUNER เนี่ยเขามักจะเปลี่ยนโฉมกันทุกๆ 10 ปีถูกไหมครับ ทีเนี้ยปีหน้าเนี่ยมันเข้าปีที่ 10 แล้ว ผมมองว่าตัว LEADER S เนี่ยเขาทำมาเนี่ยจุดประสงค์หลักอย่างแรกเลย เขาต้องการทำราคาแข่งกับตัวเอาง่ายๆ Mu X Isuzu Mu X ที่เป็นตัวเริ่มต้นตัว 1.9 ตัว Active อะผมว่าจุดประสงค์หลักที่ทาง TOYOTA เขาต้องการทำรุ่นย่อยตัวนี้ LEADER S เนี่ยมาแข่งกับตัวนี้ แล้วก็ อีกจุดหนึ่งเลยก็คือในเรื่องของ ส่วนตัวนะ ผมมองว่าเป็นตัวระบายสต็อกอะไหล่ อันนี้ส่วนตัวเลย <laughs> ส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นการระบายสต็อกอะไหล่เรื่องของ อะไหล่ส่วนต่างๆ ตัวถังเอยอะไรเอยพวกวัสดุที่ใช้ประกอบ FORTUNER ด้วยความที่ว่า พอมันเป็นช่วงปลายโมเดลอ่ะมันใกล้รอบปฏิทินที่มันต้องเปลี่ยนโฉมเปลี่ยนโมเดลแล้วอ่ะอะไรก็ตามที่มันเป็นของค้างอยู่ในสต็อกอะไหล่คลังอะไหล่อะไรก็ตามที่เขามองแล้วว่าไอ้ตัวนี้มันไม่สามารถใช้กับ รุ่นใหม่ได้เนี่ยเขาก็ต้อง ทำอะไรก็ตามที่เพื่อกระตุ้นระบายของตัวนี้ให้ออกจากคลังให้ได้เยอะมากที่สุด เขาก็เลยทำตัวรุ่นนี้มาตัว LEADER S ส่วนตัวนะ ที่ผมมอง แล้วก็ หลายๆท่านจะสงสัยว่าเอ้ยแล้วทำนี้ออกมาแล้วใครจะซื้อ <laughs> นะ LEADER G ก็มีอยู่แล้ว แล้ว LEADER S ออกมาตัดออปชันออกแล้วจะมีคนซื้อเหรอผมว่าน่าจะมีคนซื้อแหละ LEADER S น่ะในราคารถ PPV SUV พื้นฐานรถกระบะ 7 ที่นั่งในราคา 1,239,000 บาท อันนี้ยังไม่รวมโปรโมชั่นนะ ถ้าโปรโมชั่นลดราคาแล้วผมว่ามันไม่ถึง1.2 ล้านอยู่แล้วล่ะก็อาจจะอยู่ประมาณ1,100,000 ปลายๆประมาณเนี้ยครับ ในส่วนของรวมราคาโปรโมชั่นแล้วนะ ตีซะไม่เกิน1.2 ล้าน หักลบโปรโมชั่นแล้ว ทีนี้กลุ่มลูกค้าที่จะซื้อผมมองว่ากลุ่มแรกเลย กลุ่มที่หารถใช้งาน งบประมาณอาจจะ มีไม่เยอะอาจจะเป็นกลุ่มลูกค้าที่อยู่ตามต่างจังหวัดก็ได้ครับที่แบบว่าหารถสไตล์ FORTUNER ใช้อ่ะแต่ครั้นจะไปเล่นตัว LEADER G ซึ่งราคามัน 1.4 ล้าน อ่ะราคามันแพงกว่าตัว LEADER S อ่ะประมาณ 160,000 ใช่ไหม บางท่านเขาก็มองว่าไอ้ออปชันที่มันอยู่ในตัว LEADER G อ่ะมันไม่ได้จำเป็นต่อการใช้งานของเขาเขาก็จะมองว่าเฮ้ยงั้น เล่น LEADER S ก็ได้ในราคาที่มันถูกลงมา 161,000 บาทนะครับก็ตีซะ 160,000 อ่ะราคามันถูกกว่า อีกกลุ่มหนึ่งผมมองว่ากลุ่มที่ ทำรถเช่า ทำรถเช่าอารมณ์แบบว่าหลายๆท่านนะครับไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดที่ไกลๆอย่างเช่นไปเที่ยวเหนือก็เชียงใหม่ใช่ไหม ไปใต้ก็กระบี่ภูเก็ตอะไรพวกเนี้ย นะครับบางทีเราไม่ได้ขับรถไปไงเรานั่งเครื่องบินไปใช่ไหมถึงเวลาแล้วเราจะไปเที่ยวยังไงอ่ะเพราะว่าเรานั่งเครื่องไปเราก็ต้องหาเช่ารถใช้บางทีเราไปกันเป็นครอบครัวใหญ่อะครับ ธุรกิจรถเช่าอ่ะผมว่าเขาก็ต้อง มองแล้วว่าเอ้ย LEADER S ราคาถูก ราคาถูกราคาย่อมเยาราคามันเข้าถึงง่ายเขาก็สามารถซื้อเอาไปทำเป็นรถเช่าก็ได้หรือจะเป็นกลุ่มองค์กรบริษัท ซื้อรถใช้ภายในองค์กรอะไรพวกนี้ครับหรือหน่วยงานราชการต่างๆเนี่ยLEADER S ก็ได้ราคาถูก หรือไม่ก็เป็นกลุ่มสายชอบแต่งรถ เอาง่ายๆอยากได้แค่ body อยากได้แค่ body FORTUNER ออปชั่นอะไรฉันไม่เน้น ฉันอยากได้ body ที่เป็น FORTUNER ตัว LEADER S ผมว่ามันก็ตอบโจทย์ในราคารถอยู่ที่ 1.2 ล้าน 1.2 ล้านต้นๆหักลบกบ ส่วนลดโปรโมชั่นแล้วไม่เกิน 1.2 ล้านนะครับมันก็น่าสนใจเพราะว่า1คือออปชันที่มันมีใช้งานมันก็เพียงพอต่อการใช้งานนะในเรื่องของตัวชุดเครื่องเสียงก็ได้หน้าจอสัมผัส8นิ้ว Apple CarPlay Android Auto ใช้ได้กล้องมองหลังก็มี ระบบความปลอดภัยอะไรต่างๆพื้นฐานก็มีนะครับผมมองว่ามันก็ไม่ยาก ใช้งานได้ นะครับเพราะฉะนั้น ผมมองว่า FORTUNER LEADER S เป็นรุ่นย่อยที่น่าสนใจ นะครับคลิปนี้ผมก็จะมาสรุป มา พูดคุยเบื้องต้นคร่าวๆกันก่อนให้ทุกท่านได้ทราบเพราะว่างานด่วนคลิปด่วนเลยเพราะว่า วันนี้ผมเป็นเวโชว์รูมพอดีแล้วก็นั่งรอรับลูกค้าแล้วอยู่ดีๆปึ้งโพสต์เปิดตัวเฉยเลย <laughs> ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลยอันนี้ผมก็งงเหมือนกันพอรู้แล้วผมก็ไปดูในเรื่องของรายละเอียดข้อมูลในสเปคเอกสารของทางโชว์รูมก็มาดูว่าออปชันมันได้อะไรบ้างอะไรหายไปบ้างผมก็เลยมาทำคลิปนี้มาสรุปคร่าวๆให้ทุกท่านได้ฟังกันก่อนนะครับก่อนที่รถจะมานะผมว่า ไม่กี่วันอ่ะเดี๋ยวรถก็มาแล้วเพราะว่าวันนี้วันที่1ผมถ่ายทำวันที่1พฤศจิกายนนะครับต้นเดือนเลยนะฮะเปิดตัวเปิดราคากันแล้ว ผมมองว่าอีกไม่นานรถ ก็จะมาลงเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีรถมาลงนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปถ่ายคลิป รีวิวรถคันจริงให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกทีคลิปนี้งานไวงานด่วน <laughs> รีบมาสรุปให้ทุกท่าน ได้ฟังกันก่อน อ่ะ ประมาณนี้สำหรับ FORTUNER LEADER S ทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรครับ แต่ผมบอกได้เลยนะ ผมเชื่อแหละ เดี๋ยวก็มีในส่วนของคอมเมนต์อารมณ์ประมาณว่า โอ้ย ใครจะมาซื้อรถจอมกักออปชั่นน้อยอย่างงู้นอย่างนี้ blah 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 มันก็ห้ามกันไม่ได้ครับ ในเขาเรียกว่า ในสังคมออนไลน์ในสื่อโซเชียลต่างๆ ทุกวันเนี้ยมันก็ห้ามกันไม่ได้นะ ห้ามให้คนมานั่งพิมพ์คีย์บอร์ดอะไรเล่นๆอย่างเงี้ยมันห้ามไม่ได้หรอกนะครับ แต่ผมมองว่า ส่วนตัวความคิดเห็นผมมองว่าตัว FORTUNER รุ่นย่อยเนี้ย LEADER S เนี่ยผมมองว่ามันเป็นตัวปลายโมเดลทำราคาให้กับกลุ่มลูกค้าที่หารถ FORTUNER ใช้ในราคาที่มันเข้าถึงได้ง่าย บางคนซื้อรถใช้ระยะยาวอ่ะไม่ได้อยากได้ออปชันเลยเลย เน้นรถที่เป็นทรงเนี้ย7ที่นั่ง FORTUNER เน้นใช้งานระยะยาวเนี่ยเขาก็จะเลือกตัวนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยผมมองว่าเอ้ยมันก็น่าสนใจนะสำหรับลูกค้าใครก็ตามที่หาตัวนี้ เดี๋ยวก็มีแซวเบรกมือดึงแก๊กอย่างงู้นอย่างนี้รถกักออปชั่นอะไรเงี้ยผมบอกได้เลยนะ ถ้าเอากันแบบง่ายๆเลย คุณลองไปเทียบรถรุ่นอื่นที่เขาแบบเทคโนโลยีออปชันที่มันเหนือกว่า เขาเพิ่งมีอะไร minor change big minor change หรือบางยี่ห้อก็ all new มา ถ้าเทียบอายุตลาดนะครับ เอาง่ายๆในกลุ่มเนี้ย ถ้าเทียบอายุตลาดของตัวโมเดลนะ FORTUNER เนี่ย อายุตลาดเนี่ย แก่สุดในคลาสเลย ผมบอกได้เลยเพราะ FORTUNER แพลตฟอร์มเนี้ย เปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2015 นี่มัน ปี 2024 อ่ะ 9 ปีแล้วอ่ะ <laughs> เต็มที่ก็ minor change ปรับโฉมอะไรมานิดๆหน่อยๆอ่ะ เพราะฉะนั้นบางอย่างที่ลูกค้าไม่ค่อยถูกใจ อย่างเช่นเบรกมือยังเป็นเบรกมือดึงแกลกบ้าง อย่างเช่นเบาะยังเป็นพับแขวนบ้างไม่พับราบเหมือนค่ายอื่นๆบ้าง ต้องรอดูโฉมใหม่ ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าโฉมใหม่น่าจะเปิดตัวประมาณปี 2026 เพราะว่าในปีหน้า 2025 เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นคิวกระบะก่อน Hilux Next Gen ก่อน นะครับ ส่วนตัวเขาเรียกว่าตัว FORTUNER น่าจะต้องรอให้ Hilux New Hilux Gen ใหม่เปิดตัวเรียบร้อยก่อน แล้วค่อย FORTUNER ค่อยตามมาอีกที นะครับ ช่วงนี้ก็อ่ะ มาออกตัวรุ่นย่อย LEADER S ระบายของในสต็อกก่อน ก่อนที่จะไปรุ่นใหม่สำหรับใครก็ตามนะครับที่สนใจในตัว FORTUNER รุ่นย่อย LEADER S นะครับ สามารถติดต่อ โทรหรือทักไลน์สอบถามเซลตุ๊กได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเซลตุ๊กนะครับ เบอร์โทร 0618213464 Line ID TWOK8110 นะครับ สนใจอยากสอบถามข้อมูลก็โทรหรือทักไลน์ติดต่อสอบถามทักเข้ามาได้เลยนะครับผม ยังไงคลิปนี้คลิปไวคลิปด่วนไม่รู้ว่าจะได้ on วันไหน แต่ส่วนตัวผมจะเร่งให้ได้ on ในวันที่1เนี่ยแหละ เต็มที่ก็อาจจะอ่ะเลื่อนไปเป็นวันพรุ่งนี้วันที่ 2 พฤศจิกายนนะครับ ก็เดี๋ยวจะรีบลงคลิปลงข้อมูลให้ทุกท่านได้รับชมกันคร่าวๆ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีรถคันจริงมาไง เดี๋ยวผมทำคลิปรีวิวกับรถคันจริงให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกทีนะครับผม ยังไงหากชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กับช่องเซลตุกด้วยนะครับ TheTooK ToYoTA นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปและคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเซลตุกนะครับผมจะได้ไม่พลาดข้อมูลสำคัญๆนะ อันที่จริงมันไม่ได้มีแค่ FORTUNER LEADER S นะ ก่อนหน้านี้ก็เปิดตัวในส่วนของตัว Yaris a t i v รุ่นตกแต่งพิเศษตัว Night Shade นะฮะ ก็มาเงียบๆแบบนี้เลย <laughs> นะครับ เดี๋ยวช่วงเนี่ยใกล้จะถึงงาน Motor Expo ผมว่าเดี๋ยว TOYOTA ต้องมีปรับอะไรเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆมาเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวมันก็ต้องมีมาอีกอ่ะก็ต้องรอดูกันอีกทีเดี๋ยวถ้าเกิดมีข้อมูลอะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมมาถ่ายคลิปมาทำคลิปให้ทุกท่านแชร์ข้อมูล ให้ทุกท่านได้รับทราบกันอีกทีนะครับหรือติดตามช่องของผมไว้ก็ได้นะครับผม โอเคยังไงคลิปนี้เซลตุ๊กขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปตัดคลิปก่อน <laughs> นะจะได้รีบออนคลิปยังไงวันนี้เซลตุ๊กขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณและสวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ